ค่ะผู้ว่าชัชชาตินี่ก็เรียกว่าทำงานกันตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อคืนเมื่อเช้าทั้งวันแล้วกันนะคะล่าสุดนี้เพจกรุงเทพมหานครมีการโพสต์ข้อความนะคะระบุว่าเมื่อคืนวันที่
ค่ะ อา ค่ะ
24 กันยายนที่ผ่านมานะคะนายชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่ากทมเนี่ยไปลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์นะคะณจุดเกิดเหตุแล้วก็ระบุว่ามีการนำกระสอบทรายเนี่ยทิ้งลงไปเพื่อที่จะปิดช่องว่างนะคะจุดตรงนี้เนี่ยประมาณ 50,000 ลูกด้วยกันเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการยุบสไลด์ลงไปในจุดอื่นๆนั่นเองนะคะแต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่พี่จุ๊บบอกว่ามันมีปัญหานิดนึงก็คือกระสอบทรายบางส่วนเนี่ยนะคะมันติดอยู่ที่ปล่องคอนกรีตบ่อพักนะคะซึ่งเป็นปล่องที่จำภาพได้ไหมรถคันนึงที่เขาค้างอยู่ตรงนั้นน่ะปล่องนั้นละค่ะนะคะมันติดค้างอยู่แล้วก็มีการพังลงไปตอนนี้เนี่ยมีการหาทางนำซากปล่องที่หักเนี่ยนะคะมันหักเป็นจำนวน5ท่อนด้วยกันกำลังเอาขึ้นมานะคะเอาขึ้นมาแล้วก็ซากต่างๆด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ไปกีดขวางการทำงานซึ่งมันจะเป็นอุปสรรคค่ะในการที่จะถมกระสอบทรายแล้วก็จะมีการเทคอนกรีตถมดินและแน่นอนนะคะว่าจะเป็นการพื้นผิวซ่อมแซมถนนต่อไปนั่นเองรวมถึงนะคะเรื่องของการดูแลจุดอื่นๆด้วยตอนนี้เนี่ยมีการลงสำรวจจำนวนผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุนะคะที่พักอาศัยไฟฟ้าการประปานครหลวงเองเขาจัดเตรียมน้ำนะคะให้กับทางโรงพยาบาลวชิรพยาบาลแล้วก็ชุมชนเรียกว่าไม่ขาดเลยค่ะผู้ว่าบอกแบบนี้นะบริการน้ำกันไม่ขาดเลยแล้วก็ตอนนี้นี่ทยอยเปิดให้ได้ใช้กันแล้วด้วยนะคะอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญของโรงพยาบาลวชิระก็คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะตอนแรกเนี่ยใช้ไม่ได้เพราะว่าเสาสื่อสารตรงนั้นมันพังนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ต้องมีการรีบกู้คืนเจ้าหน้าที่จากทุกเครือข่ายค่ะผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะคะก็มาเร่งซ่อมแซมกันอย่างเต็มกำลังและเมื่อวานนี้กสทช.เองก็มีการสั่งกำชับให้มีการจัดรถโมบายมาให้บริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตณจุดตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยผู้ว่าได้มีการลงไปเยี่ยมพื้นที่ทำงานโดยรอบจุดเกิดเหตุค่ะไปเพื่อที่จะไปให้กำลังใจนะคะทีมงาน
ค่ะ
เขาใช้เป็นคำว่าทีมงานผู้ปิดทองหลังพระที่เราคงไม่ค่อยได้เห็นพวกเขาตามหน้าสื่อนะคะมีใครบ้างล่ะหนึ่งเลยคือการประปาผู้เข้มแข็งผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเจ้าต่างๆที่มาคอยซ่อมเชื่อมต่อสายสัญญาณกันใหม่บุคลากรทางการแพทย์นะคะที่เขายังคงเตรียมพร้อมให้บริการประชาชนแล้วก็ทีมงานทุกคนที่อยู่หน้างานด้วยผู้ว่าย้ำเหมือนกันนะบอกว่าครั้งนี้ไม่เหมือนกับครั้งตึกสตง.นะคะเพราะว่าไม่มีผู้ติดค้างฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของผู้เสียชีวิตการกู้ชีพแต่คราวนี้เป็นการต่อสู้กับธรรมชาติต่อสู้กับดินน้ำทรายสู้กับช่องว่างนะคะที่มันเปิดอยู่ตอนนี้แล้วก็หยุดความสูญเสียความเสียหายที่มันเกิดขึ้นให้เร็วที่สุดนั่นเอง
ค่ะ